สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาดูปลากัน นะครับ นี่ปลาทอง แล้วก็ อีกตัวหนึ่งอยู่ตรงนู้น แล้วก็จะมีปลาสอดอีกสามตัวนะครับ ซึ่งหายากมากนั่นไง ตรงนู้น อยู่ใกล้ๆกับปลาทอง ปลาสอดสองตัวนี่ สองตัวเป็นสีดำนะครับ อีกตัวหนึ่ง ก็ สี เหลืองนะครับ นี่ตอนนี้ไม่ได้เอาพวกต้นไม้น้ำมาวางนะครับ มันก็ดูโล่งๆ แล้วก็ไม่มีก้อนหินอันแบบนี้ด้วย โล่งๆนะครับ นั่นไง ตรงนู้น อ้าวโฟกัสอีก สวยกันไหมเอ่ย ปลาทองเล็กไม่ต้องใช้ออกซิเจนนะครับ แต่ว่าต้องมีพืชน้ำ แบบนี้บ้าง เออ ไอพวก ไอพวกเนี้ยแหนม แหนมนะครับ แหน จอกแหนนะครับ ต้องมีพวกจอกแหนหรือไม่ก็แบบผมก็ได้ แล้วก็จะมีปลาช็อกเกอร์อีกนะครับ อยู่ไหนนี่ หายากนะครับ เพราะว่ามันเป็นตัวเล็กอยู่ ก็ นั่นไงว่ายอยู่สามตัว นะน่าครับ อ่าเห็นแล้วนะ ปลาทองผมเลี้ยงแค่สองตัวนะครับ ปลาช็อกเกอร์ก็น่าจะอยู่แถวๆนั้น อืม ก็เดี๋ยวซื้อปลาทองมาเพิ่มนะครับ สักประมาณ สามตัว น่าจะสวย แล้วก็ปลาหางนกยูงอีกนะครับ ซึ่ง จะเห็นไอ้ สังกะสีไม่เชิงสังกะสีอะ เรียกยังไงอะเออสังกะสีนั่นแหละครับ ก็ย่าผมเอามาปิดไว้ตรงนี้นะครับ เพื่อกันแสงแดดเนี่ยพวกเนี้ยย่าผมบอกว่ามันจะทำให้น้ำร้อน ซึ่งน้ำก็เย็นนะ ไม่ร้อนสักเท่าไหร่ เย็นมากเลย แต่ก็ ปิดเอาไว้ดีกว่า ตอนนี้เอาออกเพราะว่าเดี๋ยวให้เห็นปลาทั้งหมด เดี๋ยวค่อยเอาใส่ใหม่ นะครับ นี่เดี๋ยวมาถ่ายอัปเดตตอนที่มีปลาทอง อีก หรือไม่ก็ ปลาหางนกยุงนะครับ ซึ่งปลาปลาปลาหาอิปลาปลาทองนะครับ ตอนแรกถ้าเกิดเราจะลงน้ำใหม่อ่ะ ให้เราเอาถุงที่ใส่ปลาทองครับ จุ่มน้ำใหม่ก่อน ที่เราจะใส่นะครับ เพื่อให้มันปรับตัวกับน้ำใหม่ อุณหภูมิเท่ากันนะครับ สักประมาณ สามสิบ นาทีก็ได้ครับ หรือไม่ก็ครึ่งชั่วโมง เพื่อให้เขาปรับตัวนะครับ อ่า ก็ จบไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย เดี๋ยวมาถ่ายอัปเดตอีกใหม่เด้อ